สวัสดีค่ะหนูเด็กบ้านสวน
หนูเด็กบ้านสว น
วัน
วัน
นี้
นี้ขอนำเสนอสมุนไพร
ขอนำเสน อ ไทยใกล้ตัว
ใกล้ตัว สมุนค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องเด็กบ้านสวนขอนำเสนอรายการสมุนไพรใกล้ตัว วันนี้ขอนำเสนอสมุนไพร
ยอป่า ยอป่าเป็นพืชสมุนไพร เป็นยาแก้เบาหวาน เป็นยาบำรุงโลหิต เป็นยาแก้ไข้ แก้จุกเสียด เป็นยาฆ่าเหา และช่วยขับลมในลำไส้ครับสมุนไพรยอป่า มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆเรียกเช่น ต้นคุย แถบจังหวัดพิษณุโลกเรียก ต้นอุ้มลูกดูหนัง แถบจังหวัดสระบุรีเรียก ต้นสลักป่า ต้นสลักหลวง แถบภาคเหนือเรียก ต้นกะมูดู แถบมลายูเรียก ต้นคุ แถบจังหวัดกาญจนบุรีเรียกเป็นต้นครับลักษณะของต้นยอป่า ต้นยอป่าจัดเป็นไม้ยืนต้นมีความสูงของต้นประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร และอาจสูงได้ถึง สิบห้า เมตร ลำต้นตั้งตรง เรือนยอดเป็นพุ่มรี กิ่งก้านมักคดงอและหักง่าย ตามผิวกิ่งมีปุ่มปมมาก ส่วนเปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลอมเทา เปลือกหนาแตกเป็นร่องตามยาวและแนวขนาน หรือแตกเป็นสะเก็ดสี่เหลี่ยมเล็กๆช่อดอกและใบจะออกหนาแน่นรวมกันอยู่ที่ปลายกิ่ง ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดหรือวิธีการปักชำกล้า พบขึ้นได้ตามป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณทั่วไปใบยอป่า ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงแบบตรงข้ามสลับตั้งฉากใบมักออกรวมกันที่ปลายกิ่ง ลักษณะของใบเป็นรูปรีหรือรูปไข่กลับ ปลายใบมนหรือแหลม โคนใบแหลมหรือเบี้ยว ส่วนขอบใบเรียบและเป็นคลื่น ใบมีขนาดกว้างประมาณ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร และยาวประมาณ แปดถึงสิบเจ็ด เซนติเมตร หลังใบเป็นสีเขียวมัน ส่วนท้องใบมีสีอ่อนกว่า ใบแก่จะบางและเหนียว ผิวใบด้านบนมีขนสากขึ้นประปราย ส่วนด้านล่างมีขนนุ่ม มีหูใบอยู่ระหว่างก้านใบ หลุดร่วงง่าย ดอกยอป่า ออกดอกเป็นช่อโดยจะรวม กันเป็นกลุ่มตามซอกใบหรือที่ปลายกิ่ง ดอกมีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆ กลีบดอกหนาและเป็นสีขาว กลีบดอกเชื่อมติดกันเป็นหลอดๆ ปลายเป็นกลีบแหลม แยกเป็นห้ากลีบ ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อดอกบานจะแผ่กว้างออก เมื่อดอกมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ส่วนหลอดกลีบเลี้ยงด้านบนแบนเป็นสีเขียวอมเหลือง เชื่อมติดกับกลีบด้านข้างเคียงที่ฐาน ดอกมีเกสรเพศผู้สั้นห้าก้านชูพ้นออกมาจากหลอดกลีบดอก ส่วนเกสรเพศเมียปลายแยกเป็นสองแฉก โดยจะออกดอกในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนกรกฎาคม ผลยอป่า ผลเป็นผลรวมรูปร่างค่อนข้างกลม ผลอ่อนเป็นสีเขียว เนื้อในผลอ่อนนุ่ม ฉ่ำน้ำและเป็นสีขาว ส่วนผลแก่เป็นสีดำ ภายในผลมีเมล็ดมาก เมล็ดเป็นสีน้ำตาล โดยมีเมล็ดแบนหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งผลย่อย โดยจะออกผลในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาคม สรรพคุณของยอป่า รากยอป่ามีสรรพคุณเป็นยาแก้เบาหวาน แก่นมีรสขมร้อน นำมาต้มหรือดองกับสุรา ดื่มเป็นยาบำรุงโลหิต ใบช่วยแก้อาการปวดศีรษะ เปลือกและเนื้อไม้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้มาลาเรีย ใบเป็นยาแก้ไข้ ใบนำมาอังไฟแล้วนำมาปิดที่หน้าอก และหน้าท้องช่วยแก้อาการไอ ผลอ่อนมีสรรพคุณแก้คลื่นไส้อาเจียน ผลสุกช่วยขับลมในลำไส้ ใบแก้จุกเสียด ส่วนแก่นช่วยขับผายลม แก้จุกเสียดแน่นเฟ้อ ใบช่วยแก้ริดสีดวงทวาร ผลสุกเป็นยาขับฤดูของสตรี แก่นมีรสขมร้อน ใช้ต้มหรือดองกับสุราดื่มเป็นยาขับเลือด ขับและฟอกโลหิตฤดู ขับน้ำคาวปลา ใบช่วยแก้ม้ามโต แก่นช่วยป้องกันบาดทะยักปากมดลูก ใบสดใช้ตำพอกศีรษะเป็นยาฆ่าเหา ประโยชน์ของต้นยอป่า ผลสุกของต้นยอป่าใช้รับประทานได้ ใบอ่อนและยอดอ่อนใช้ลวกหรือต้ม ใช้จิ้มกับน้ำพริกรับประทานได้ โดยจะมีรสขมมัน ในอดีตจะใช้เปลือกต้นและรากของต้นยอป่า มาย้อมผ้าจะให้สีแดง ซึ่งจะต้องมีการตัดต้นและค่อนข้างหาได้ยาก จึงได้มีการนำใบของยอป่ามาใช้ย้อมสีเส้นไหม ด้วยกรรมวิธีย้อมร้อนนานหนึ่งชั่วโมง หลังจากย้อมนำเส้นไหมมาแช่ในสารละลาย ช่วยติดสีสารส้ม จะได้เส้นไหมสีเหลืองอ่อน แต่ถ้าแช่ในจุนสี จะได้เส้นไหมสีเหลืองเขียว ส่วนการไม่ใช้สารช่วยติดสีใดๆ ก็จะได้เส้นไหมสีเหลืองนวล และการใช้สารละลายช่วยติดสีสารส้มในขณะย้อม จะได้สีเส้นไหมสีเหลืองอ่อนเช่นเดียวกัน ต้นยอป่าเป็นไม้มงคลของชาวอีสาน เพราะในการนำข้าวขึ้นยุ้ง จะตัดกิ่งยอป่ามาค้ำยุ้งไว้ก่อน จะนำข้าวขึ้นยุ้งทั้งทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งมีความหมายว่าข้าวจะได้เพิ่มพูน คนไทยโบราณจะนิยมปลูกต้นยอไว้บริเวณบ้าน โดยจะปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยป้องกันจันไรต่างๆได้ อีกทั้งคำว่ายอ ก็เป็นมงคลนามถือเป็นเคล็ดว่าจะได้รับการสรรเสริญเยินยอ หรือได้รับการยกย่องในสิ่งที่ดีงาม เนื้อไม้ยอป่าสามารถนำมาใช้ทำเป็นเครื่องเรือนหรือเครื่องใช้ต่างๆได้ ยอป่าใช้ปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้าน หรือปลูกเพื่อให้ร่มเงาในสวนทั่วๆไปก็ได้ เป็นไม้หอมที่ดีอีกชนิดหนึ่ง และดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายละเอียดของสมุนไพรชนิดนี้ก็มีข้อมูลที่จะนำมาเสนอเพียงเท่านี้ ท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็กรุณาคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นได้ครับ ขอให้ช่องเด็กบ้านสวนได้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของสมุนไพรไทย สำหรับทุกๆท่านที่สนใจ ซึ่งบางครั้งข้อมูลที่นำเสนออาจจะขาดตกบกพร่อง ไปบ้าง ขอได้ช่วยกันเติมเต็มข้อมูลสมุนไพรร่วมกันครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเผยแพร่ ผลงานสมุนไพรนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ติดตามชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ